สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานทางต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้านพี่เมืองน้องทางสปป.ลาวครับสำบายดีเด้อ วันนี้พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนานะครับ ช่วงนี้เวลานี้ก็อยู่ประมาณเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมงแล้วครับ งัวลุงอ้วนก็บ่ทันได้ออกจากคอกจากหลักครับ ไปบ่ได้มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย รับหน้าที่เบิ่งแยงงัวมื้อนี้ครับ ลูกเต้าก็บ่อยู่เขาปล่อยงัวมาสมทบกับของพ่อมื้อนี้ หลบฝน งัวเพิ่นหนาวเพิ่นบ่คือควายครับ ควายมาก็ไม่สองคอกแน่นกันอยู่นี่คอกหนึ่งอยู่ทางนอกพุ่น ฝนตกลิ้นครับพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านลุงอ้วนมื้อนี้ฝนตกฝนตกลิ้น ตกก็ดีคือกันละ หญ้าสิได้โป่งให้งัวมื้อ ดินสิได้ซุ่ม เพิ่นหนาวซะแล้วพากันออกคอกเลยบาดนี้เอาเฟียงให้กิน <coughs> หมดสองมัดแล้ว สองมัดสองก้อนแล้ว คอกพุ่นเป็นจั่งใดบุนี่คอกข้างล่างให้เบิ่งก่อน <laughs> เพิ่นพากันหนาวซะแล้ว พู้นน่ะ ไป แม่มันนี่ ไอ้เจ้าหำน้อยอะ เกิดใหม่อะ <laughs> นอนนี่ต้องหัวพ่อว่าว่างูเขาหุ้มไว้พุ่นน่ะ เอ้ยมันนี่ โอ้สัญชาตญาณของสัตว์ มันหุ้มเอา ลูกน้อย พุ่นน่ะพ่อว่อแพ้แว่เอานี่ผมอีหลาอย่าออกมาเด้อฝนตกฝนตกฝนตก มื้อนี้ฝนตกลิ้น คนก็หนาวสัตว์ก็หนาวคือกันล่ะวะ ไปไสมาไสบ่ได้ดอกมื้อนี้เบิ่งแล้ว สถานการณ์ ฟ้าฝน พุ่นน่ะนางอันนี้เพิ่นเข้าห่มแล้วพุ่น แม่งเปียกมันยอด วันที่เข้าห่มนำบ้านเขาบ่เป็น <laughs> สองคอกแน่นอนอ๋อพี่น้องเอ้ย งัวสองคอกพ่อกับลูก ปล่อยไปบ่ได้เลยเว้ย ใครยังดีว่ามีเฟี้ยง เฟี้ยงแห้งสำรองไว้ให้ เพิ่นกิน หนาวแล้วพุ่นน่ะฝนหนาวคอหยอขึ้นมา อีตนสัตว์ตะงัวน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเกิดขึ้นมาแล้ว ใส่กินเฟี้ยงแห้งนำแม่กินนมแม่เอา สู้ไปล่ะสู้ไป นั่น <coughs> อากาศ ฟ้าฝน เนี่ย ทุ่มหนึ่ง ลุงอ้วนมื้อนี้บ่ได้ออกนอกสถานที่ หาถ่ายคลิปครับพ่อพี่น้อง ก็ได้แต่เก็บภาพบรรยากาศฝนตก บริเวณไร่เว้นนาเจ้าของนี่ละ ของงัวเจ้าของนี่ละ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับเบิ่งรับชมนำกัน ว่ามื้อนี้บรรยากาศเป็นจั่งใด บรรยากาศก็คือจั่งที่เห็นนี่แหละครับ ฝนตกลิ้นครับมื้อนี้ บ้านลุงอ้วนฝนตกครับมื้อนี้ ทางเขตอื่นจังหวัดอื่นเป็นจั่งใดน้อ ซุ่มเย็นแล้วครับมื้อนี้ทั้งเย็นทั้งหนาวทั้งฝนมื้อนี้ โอ้นางอันนี้เพิ่นกินเพียงเลยบ่บาดนี่เป็นได ซุมื้อเพิ่นบ่กินมื้อนี้ต้อง มื้อนี้ได้กินเพียงซะแล้วเอากินมาม่าแห้งลูกมื้อนี้กินมาม่าแห้ง ตากฝนบ่ได้ดอก ถูกฝนแล้วก็เป็นไข้เป็นหวัดคือคนนี่ สัตว์ก็ได้ กดสาซะก่อน <laughs> ตัวน่ะ ไอ้หนึ่งนอนอยู่ใต้ข้างหมู่ ฝนตกทั่วฟ้าบ่น้อ มื้อนี้ ซุ่มเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ทั้ง โพนพิสัยหนองคายมื้อนี้บ้านลุงอ้วนฝนตกแล้ว อยู่ซุ่มกินเย็นแล้วมื้อนี้หนาวพร้อมบ่เย็นซื่อๆ หนาวเย็นอากาศหนาวเย็น ฝนหยองคอหยอแค่แย่แล้วงัว <laughs> เพิ่นหนาวอ่ะ หนาวก็อดสาซะก่อนลูกเอ้ยมื้อนี้ พุ่นละฝนเซาจั่งว่ากัน แต่ที่แน่นี่ โอกาสที่สิเห็นตะเว็นมื้อนี้บ่คือดอก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา สองมื้อสามมื้อบ่ตก กั้นบ่อยู่มื้อนี้ทื่นลง พี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่น ปลูกอ้อยปลูกมันนี่พอดีเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฝนตกมาใส่ ซุ่มเย็นละ ตกจั่งซี้เบิดมื้อ ว้ายบ่เปียกหน่อยเด้อนี่ หินแห่ แห้งเร็วเปียกเร็ว คาดว่าหญ้าก็สิโป่งแหล้วบัด ถูกความเย็น เป็นไดอีหล่า <laughs> น้องลำไย อีหล่าเอ้ยน้องลำไยหนาวบ่ลูก หนาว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  <laughs> เลี้ยงหยังก็ฮักอันนั้นพี่น้องเอ้ย เออ ถูกน้ำเปียกเบิดแล้ว <coughs> หัวเปียกมอดยอด เอาเลี้ยวลูกให้มันแห้ง หนาว อากาศหนาวฝนตก <coughs> เป็นไดบ่าวอันนั้นคือนอนมั่งแท้น่ะ <laughs> หนาวซะแล้ว หือ <coughs> บรรยากาศแบบนี้มันจะ <coughs> ดังไฟกี้ก็กี้ท่าไข่เขาแหล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ฝนตกลิ้น หาอยากหากินอยากได้ไปหาหยังแล้วฝนตกหนาวปานนี้ ลงน้ำก็ลงบ่ได้ละ แต่อยู่ในสาแท้ยังบ่ <laughs> บ่อยากหว่านอยู่แหก็ได้ ว่าน่ะ มันหนาว โอ้ยวันที่เซาแต่หนักหนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามบ่ายครับ เที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายแล้ว สองนาฬิกา ช่วงนี้เวลานี่ สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาที มื้อนี้ก็ ถือว่าสว่าลุงอ้วน มาเก็บ ภาพบรรยากาศ ฝนตก นำเสนอ หรือ ฝากนะครับฝาก เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก พี่น้องนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝนตกมาฝากกันฝากพี่น้องเฮา ครับ โอ้ยหล่าคือบ่ไปเข้าห่มของเขาวะเปียกเบิดแล้วหั่น ญาติเขาซนบ่ไปไปไป ยับเข้าห่มลูกไป ทำหน่อย ไปไหมลูกไปไหม เข้าห่มไปลูกไป ไปเข้าห่ม ไปไป โอ้ยเออไปเฮ็ดหั่นละลูก เปียกเบิดแล้ว เปียกไปฝนตกปานนี้ยังออกมาอยู่ งัวโตออกใหม่ ทั้งสองสามหมื่นครับ น้อยๆจั่งซี้ยิ่งอันตรายแหล้วฝนตกไปบ่ได้ละ ในคอกซะก่อน โอ้ฝนตก มันรินแล้วครับเป็นแห้งเติบแล้ว รินแห้งแล้ว ลุงอ้วนนี่ขอเข้าห่มซะก่อนบัดนี้ โอ้ยฝนตกฝนตก รินแห้งเติบรินแห้งเติบ <coughs> ครับสำหรับ การเก็บภาพบรรยากาศฝนตกนะครับ ลุงอ้วนก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเป็นการถ่ายคลิป ฝนตก มาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันล่ะครับ พอได้เบิ่งได้ชมนำกัน ว่ามื้อนี้เขตบ้านทางลุงอ้วนฝนตกบ่นี่ ขอบคุณหลายๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาเบิ่ง ชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเราจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ประสบสุขโชคดีตลอดไปครับผมสวัสดีครับ